เก็บความหวัง เก็บพลังไว้ในหัวใจ แค่เฝ้ารอเพียงโอกาส อยากเปิดเผยหัวใจดวงนี้ อยากจะเติม เติมรอยยิ้มให้เธอทุกวัน อยากเห็นเธอมีความสุข อยากส่งใจให้เธอคนดี
Yes สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนั่นเองนะคะ อี พี นี้นะคะ โอ้โห พามาพบกับไอดอลกลุ่มใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่า
hatobito ค่ะ
โอ้โห เสียงบอกว่ามีพลังแล้วก็สดชื่นสดใสมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ นอกจากจะมาร้องเพลงให้ฟังกันแล้วนะคะ วันนี้ยังจะมา challenge แล้วก็มาทำอะไรให้กินกัน คือปกติจับไมค์ใช่ไหม แต่วันนี้จะต้องมาจับสาก โอ้โห อ่ะ ไป challenge กันเลยดีกว่านะคะ วันนี้มีกี่ทีมไปดูกันค่ะ
ออกไปเจอ ไปหาเธอ เปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ว่ามีแค่เธออยู่ ถ้ามีเธอและมีฉันเราไม่เคยหวั่นจะโบยบินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้รักจากใจ พาเราไป
ชื่อทีมว่าหนึ่งสองสามส้มตำมะละกอส้มตำเอ๊ะ
ชื่อว่า สาม ส้มตำมะละกอส้มตำ
ใช่ค่ะ ฮะจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
เหรอ อ๋อ เดี๋ยวคราวหน้ามาก็ค่อยแบบแต่งให้ให้ให้จบเพลงนะจ๊ะ
ใช
ได้
อ่ะ วันนี้จะเป็นส้มตำอะไร
่
ตำอะไรดี
ตำ ตำซั่วไหมคะ
ตำซั่วไหมมันเห็นเส้น
ซั่วโอเค
ตำซั่วหรือตำมั่ว
ขนมจีน
น่าจะตำอาจจะจบที่ตำมั่ว
โอเค อ่ะ แต่ว่ากติกาของเรานะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ใส่พริกกี่เม็ดอืมปกติกินเผ็ดกันไหม
กินเผ็ดมาก
เผ็ดมากเลยเหรอ
ทีมทีมเราแกร่งมากค่ะ
ใช่ ใช่แข็งแกร่ง
อ่ะ งั้นให้จับฉลากมาหนึ่งอันเร็ว ดูซิจะได้ใส่พริกกี่เม็ด
เดี๋ยว
ไหมสีเขียวมาสีเขียวมา
มันมีถึงร้อยเม็ดไหม
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยมันเห็นอะไรเอ้ย
อุ้ยหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
โอ้ โอ้โหเบบีมากเลยอะสองเม็ดเองอะนะ
ตามหลักการที่หนูอ่าได้เรียนรู้มา
ตามหลักการด้วยนะ
คุณเรียนรู้มาว่าไงคะ
ใช่เขาบอกว่าพริกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองถึงสามเม็ดจะกำลังดีจะกำลังอร่อยเชฟข้าวสวยคะวันนี้ต้องใช้อะไรบ้างคะ
ใช่ อย่างแรกนะคะจากที่หนูไป search Google มาเมื่อกี้
search เลยได้ไหม
search นะคะเขาก็จะใช้กระเทียมนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแกะกระเทียมก่อนเนาะแล้วก็พริกที่เราได้ไปสอง
โอเคค่ะ หั่นก่อนนะคะ
โอ้โหสองเม็ด
เด็ดไหมคะ
ระวังนะระวังเข้าตา
ก็สวยสู้สู้ โอ้
ยังแหลกยัง
ปะอีกนิดนึง
ใส่กระเทียมด้วย
เอาแล้ว
หนึ่งช้อน
เฮ้ยหนูก็กดดันเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชิมมันอ่อนมันยังไงอ่ะ
มือสั่นค่ะตอนนี้เชฟมือสั่นนะคะทุกคน
พอไหมคะ เอาอีกไหม
ได้
น้ำมะนาวมะนาวแบบไปเลย
เขาจริงๆเขาต้องใช้ช้อนคลุก
ใช่
ช้อนช้อนคลุกค่ะ
อ๋อเอาช้อนคลุกอะ
ช้อนน้ำปลาด้วยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ
ลังนัว
ใช่
ลังนัว
เราจะใส่
เดี๋ยวต้องใส่
เราจะเราจะใส่
เดี๋ยวเรา
ข้าวสวยด้วยไม่ใช่
ขนมจีนด้วยนะ
เราจะใส่ในนี้ด้วยนะ
เหรอ
อันนี้ครึ่งหนึ่ง
ได้ได้
ข้าว
อ่า
ได้
สวยมะละกอมันดิบอยู่
ได้ได้
อย่าไปฟังเขาลูกอย่าไปฟังเขาลูกใส่แล้ว
ใช่ไหม ใส่แล้วพี่อ่ะ
อย่าฟังเขาลูกค่ะ
ก็ใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยใช่หรอใส่เลยหรอเละนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันตำก็เละพอดีนะ
อย่าไปฟังเขาลูกอย่าไปฟังเขาลูกอย่าไปฟังเขาลูก
ใส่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 
ขนมจีนด้วย
ขนมจีน อะไรดีคะ
ดีสักนิดนะสักสัก
ไป
แค่นี้นะเดี๋ยวน้ำมันจะไม่พอจะลูก
กำสักกำ
จีนไปสักเล็กน้อย
เล็กน้อยนะคะสักหนึ่ง
อ่ะ
ใส่ขนมจีนไปแล้วใส่น้ำยายัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำอันนี้อ่ะ
อ่ะ เออ
น้องมัน
กูต้องแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เฮ้ย ต้องแบ่งครึ่งนะ
เออเออหักแขนหักขาด้วย
มันไม่ต้องแบ่งพี่
ต้อง
ตำเลยตำเลย
แบ่งมันแบ่ง
ต้องต้องเด็ด
ตำ
ปกติมันต้อง
แขนต้องไม่เด็ดแขน
นะคะมีการทะเลาะวิวาทกันนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะทุกคนค่ะ
ต้องเด็ด ต้องเด็ด
เดี๋ยวชิมก่อนไหมเราชิมกันดีกว่า แซ่บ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 
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสด้วยอ๋อ
เอ้ยออร์แกนิก
ออร์แกนิ
อ่า
กเป็นส้มตำสุด healthy
เนี่ยใส่จานไว้
อ่าพร้อมค่ะ
โอ้โหกลิ่นนี่หอม
แบบว่าแบบส้มตำแบบ clean clean เลยนะคะน้ำไม่แทบ
น้ำอ่า
แบบ clean clean เลยอ่ะ
ซึมเข้าไปในทุกเส้นของมะละกอเวลาเรากัดเนี่ยก็จะแบบว่าได้รสชาติ
ใช่ค่ะ หอมหอมแบบนี้เล่ย
ใช
มะนาวเป็นลูกเลยนะให้รู้ว่าแบบว่าเราแบบว่าเครื่องถึงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าจัดจานนิดนึงนะคะ
ใส่ตกแต่งไหมจัดจานค่ะ
จัดจานครับเชฟจัดจานนี้
จานนิดนึง
ใช่
เราอาจจะต้องอันนี้เพื่อเป็น prop นะคะ
เราทำมี prop มี
อ่าฮะ
prop
โอ้ my god
อ่า
เออ
อ่า
หันแทนเย้
โอ้ ส้มตำออร์แกนิก
ออร์แกนิกมาก
เชฟคกเหล็ก
ครกเหล็กเลยเหรอ
ไปเริ่มกันดีกว่า
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้จับดูซิว่าจะได้พริกกันกี่เม็ดพริกมันเม็ดเล็กเหลือเกินนะ
ค่ะ คือทีมเมื่อกี้เขาจับแค่ใบเดียวใช่ไหมคะมันแบบมันเด็กไป
อืม
เออมันเด็กมาก
หน่อย เดี๋ยวพวกหนูจะ
เราสักกี่ใบ
สองใบ
สองใบเองเหรอ
อ่ะสองใบอ่ะจับคนละอัน
เออสองใบเลย
โบราณเลย
สิบ
เก้าสิบอ่ะ
เก้าเมตรสิบเก้าเมตร
มา
อุ้ยใส่ได้เลขเก้าด้วยอ่ะ
อุ้
เออ
ได้เลขหกอ่ะ
ย
เก้าหรือหก
สี่
สิบสิบ
ไม่ ได้ดาวกับหก
ดาวกระหงนี่คืออะไรอ่ะ
ดาวกับเก้า
หรือว่าอันนี้อ๋อดาวอย่างเดียวไม่มีหก
ดาวนี่คืออะไร
ดาวใจ
ดาว ดาวนี่คือตามใจฝั่งตรงข้าม
ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกยูก็ต้องเป็นคนกินไงเออ
ไม่ยูแหละกินใช่ยูกิน
อยู่กินเลย
อันนี้อันนี้กี่เม็ดนะ
อันนี้สี่
อันนี้สี่ค่ะ
อ่ะสี่กับ
สิบ
สิบค่ะ เป็นสิบสี่เม็ดนะจ๊ะ
ไม่ ดูหน้า เอ อาร์ เราก่อนดูหน้า เอ อาร์
ชิวๆเอาสีอะไรดี
จัดไป
นี่เท่าไหร่นะ
สามสี่
สี่เม็ดจ้ะ
ห้า
ห้า นี่
อันนี้พริกล้างแล้ว
หก นี่นี่นี่เจ็ด
เนี่ยแปด
เก้าสิบ
หนึ่งสองสามอีกเม็ดหนึ่ง
อ่า อ่ะสี่
สีเยอะ
เฮ้ยไข่ห้าไม่ใช่หรอ
สิบสี่นะสิบสี่เม็ดนะ
ใช่ค่ะ ก่อนเลยนะคะเราก็ต้องใส่พริกกับกระเทียมนะคะ
ๆใช่ค่ะกระเทียมสักสองเม็ด
สิบสี่เม็ดเอง
จ้ะ
หลับตาไว้หลับตาไว้
เฮ้ยได้เหรอ
ซุ้มเสียงดูเป็นมืออาชีพเนาะ
ของจริง
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ของจริงไม่พูดเยอะ
วันนี้เราได้เชฟทรายนะคะเออ
สองเยอะป่ะคะ
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวใส่นู่นเดี๋ยวมันจะเค็มเออ
อ๋อ
อ่ะน้ำปลาร้า
โอ้ยเหมือนเราเป๊ะเหมือนเราเป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยเราลืมบอกวันนี้เราทำตำอะไรเมนูอะไร
ตำข้าวโพดค่ะ
เออ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม ส่วนผสมหลัก
อืม
นี่นี่ เขาต้องทำอย่างนี้เลย
ส่วนของหลักของส้มตำก็คือ
เอ
เออ
เม็ดเม็ด
อ
เม็ดมะนาวโอ้ยกระเด็นไปนู่น
เม็ดค่ะ
ช่วยเพิ่มรสให้จานนี้เหรอ
อันเดียวพอไหม
พอแล้วพอแล้วอันเดียวพอ
โอเค
อ่า
อันนี้อันนี้นี่เป็นวิธีที่ถูกอันนี้ผิด
อ่า
นี่ค่ะ ชิมเลย โอมามิ
ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมเงียบอะคะ มันเผ็ดดูเงียบๆนะคะ
อืม
อืม
ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้ว
อันนี้น้ำมะขาม
เออเออสักหน่อยไหม
แซ่บอยู่เด้อ
อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
น้ำมะขามน้ำมะขาม
ใช่ใช่ใช่มาค่ะมาค่ะ
พูดอีกพูดอีกแล้วครับเนี่ย
ไม่ฟัง ไม่ฟัง
เราต้องเชื่อมั่น ขอหั่น
ตำข้าวโพดนะคะมันไม่ต้องตำเพราะว่ามันจะเละ
ก็คลุกๆก็พอมือเบา
อืม ใช่ อืม
เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ตำเนาะ
ๆแล้วก็คลุกคลุก
ใช่เราคลุกใช่
ทำไมมันน้อยจัง ก็เราใส่น้อยไง อะไรน้อย
มันน้อยทุกอย่างเลยเนี่ย
น้ำน้อย
ทุกอย่างเลย
ใส่มะนาวไปเลยลูกหนึ่งเนี่ยบีบลงไป
อ่าน้ำก๊อกด้วยน้ำก๊อกนิดหน่อย
บีบ
ได้ดิ
นี่
เออ
น้ำปลาด้วยอ่ะ
อ้าว เออ อย่างนี้ต้องใส่มะขามเปียกเพิ่มแล้วมั้ง
อุ้ยปานีประนอม
ระวังนิ้วระวังนิ้ว
ไปฮะ
อ่า
แบบเพื่อสุขภาพ
รสชาติ
เอา
หน้าตาคนทำ
ใช
เออ
จ้า
่
เอาแค่
ไม่เคยควักเลย มา หั่นครึ่งเนาะ
อืม
ไหนปะไอ้ปะ
มันดูโยน ดูโยนทิ้ง
น่ากินอยู่
เออเอ้ยมันดีไม่เหรอ
พอบอก
พอแล้วอ่ะพี่ใจลองชิม
อ่าช้อนมันก็มีน้ำเหมือนกันนะ นี่
โอ้ยเขามี
นี่มันส้มตำแกใส่มะละกอยัง
แล้ว
หน้าตานี่ไม่ให้คะแนนนะให้แต่รสชาตินะบอกก่อนนะให้แต่รสชาตินะ
เออ
โหมี
ไอลี่
ซัมเมอร์
ครอส ค่ะเราจะมาจับฉลากพริกใช่ไหมคะ
ใช่
จับกี่ใบนะพี่
สอง
คนละ
ซัมเมอร์ใบหนึ่ง
หนูใบหนึ่งนะ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยมันจะเยอะแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเลข
อุ้ย
เฮ้ย
เก้าสี่
สิบสาม
ไม่ต่างกัน
เฮ้ยมันก็
แกล้งคนอื่นไปเยอะบ้างเงี้ย
สิบสามเม็ดจ้ะจัดไปจ้ะ
โอเคค่ะ จริงๆอ่ะเวลาเลือก
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรนะตำไทยไข่เค็มค่ะ
ใช่ค่ะเราจะแหวกออกจากทีมอื่น
ใช่เพราะว่า
คิดไม่ทันใช่
เพราะว่าไม่ใส่ปลาร้า
ใช่
โอเคค่ะปลาร้านี่
ไม่ทำแล้ว
ใช่เพราะว่าไม่ทำ
ไม่ทำแล้ว
ดูเชฟนะคะ
แกะไม่ออกเลยนะ
เดี๋ยวระหว่างเชฟทำเดี๋ยวจะหั่นรอนะคะ
ปกติ ทำที่บ้านไม่เคยใส่ถุงมือ เอ็ดสิบสองสิบสามอ่าสิบสามนะคะ
ยัว
ต้องใส่แบบท่าเนี้ย
ตั้งใจ
เขามาเขามาเขามาเพื่อชนะจริง
เอาอะไรคะ
ขอน้ำขอมะนาวหน่อยฮะ
ได้ค่ะ นี่หยิบได้เลยค่ะเชฟ
ขอบคุณฮะเชฟ
โอเคโอ้ยแสบตามากพริก
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวทางนี้เชฟแล้วเชฟบ้า
อ๋อ
ฟังจากเสียงครกนะโอ้โหดูแบบมีจังหวะ
น้ำปลาค่ะเชฟ
แต่น้ำหนักมือยังไม่ได้เท่าพี่เบนนะคะแต่ความอร่อยไม่ได้เท่าทีมแรกนะคะ
เอ้ย
อันนี้เรื่องจริง
ไม่นี่เขาขิงไม่ได้ดูเลย อ๋อได้สองสองสอง
ชอบกินเค็มเหรอ
พริกพริกมันเยอะไงจะได้แบบอูมามิ
แต่คุณไม่ใส่ปลาร้านี่
ใช่
มีการบี้
มะขามเปียกไหมคะเชฟ
เมื่อกี้เขาใส่น้ำตาลปี๊บไปเยอะเราใส่มะนาวแล้ว
โอเคโอเค
อะไรอีกอะ
แบงเชฟคะเชฟ
ถั่วใส่ทีหลัง
คะ
อ่ะ
อันพิเศษแหละ
เออเออ
ดูเป็นแม่ค้าเลยนะดูเป็นแม่ค้าจริง
เอาอีกฝั่งลงตูดไหม
ทำบ่อยเลย ยาก
มันต้องลองชิมอีกรอบหนึ่งชิมบ่อยๆ อร่อยดี
ชิมจนหมดแล้ว
หืม หืม
หืม
อร่อย
กลิ่นพริกมันออกมาแล้วอ่ะได้กลิ่นปะ
เออ เผ็ด
ต้องไปต้มก่อนนะไม่ใช่ต้มไม่ให้
เหลือแค่สองลูก ใครอีกคะเชฟ
ไม่ต้องใส่แล้วเชฟ
ได้ทุกคน
จัดทรงไม่ค่อยอยู่
อ่ะอ่ะ
พี่เทไหม
ไม่
ระวังปุ๊บร่วงนะมือสั่นเดียว ยั่วยั่วยั่ว
ยั่วยั่ว
เฮ้ย
เห็นขวดใช่ไหมคะ
ครกครั้งนี้มันท้องเรานะคะ
ตกแต่ง
อืมเฮ้ยดูดีดูดี
ได้อยู่
แต่ว่า
แต่ว่า
ได้
ตำเสร็จมือยังไม่หายสั่นเลย ตื่นเต้นนะตื่นเต้น ถ้ายายได้ดูรายการนี้ก็
แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่า
ยายคงจะภูมิใจ
ถ้าเกิดไม่อร่อยยายหนูก็น่าจะกลับ
คะแนนตกแต่งนี่คือไม่นับนะ
สวย คนชอบกิน เป็นนัว
มันต้องใส่แอลมอนด์ด้วยซัมเมอร์
จริงหรือแมคคาเดเมีย
เออ เออ
เย้ นี่นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เป็นการตำส้มตำครั้งแรก
จริงเหรอคะ
เตรียมเมื่อกี้
ไม่ทำจริงเหรอ ทำไมรู้สึกแบบทุกคนดูเครียดหมด ไม่ไม่เหมือนดูสนุกเลยแบบว่าคนตำนี่เครียดมากนะโดยโดยเฉพาะทีมนี้เครียดมาก
สั่นอย่างเงี้ยเลย
แบบว่าประมาณว่าสูตรของยายนะกลับบ้านไปนี่ยายจะให้เข้าบ้านหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดู ทีมแรกก่อนนะคะ โอ้โห คนคนชิมก็ตื่นเต้นคนชิมก็ตื่นเต้น
ถามว่าคนตำเคยเคยกินไหมคะออร์แกนิกไม่เคย
กินคำใหญ่ด้วยนะไม่ใช่คำเล็กนะ อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย ดูดูก่อน
อุ้ย
อร่อย
หนูเตรียมตักคำใหญ่แล้วนะพี่
เรามั่นใจเนาะว่าแบบ
หมอทำไมหมอตักน้อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่านี่
อ่ะหมดหมดแล้ว
หนึ่งสอง
ว้ายมือสั่น ตรงมือสั่น
อืม
ต้องสั่งกับมือ
อร่อยค่ะ
ถ้าคนกินเค็มอาจจะไม่ชอบ
ของเราอร่อยกว่าเยอะใช่ไหม
อร่อย อร่อย
ชอบชอบติดใจ
เพราะมันไม่เผ็ดใช่ไหม
อืม
เพราะมันไม่เผ็ดมันเลยอร่อย
เดี๋ยวจะชิมจานที่สองแล้วไอ้จานนี้มีปลาร้าเนาะไม่เคยกินตำข้าวโพดใส่ปลาร้าเป็นไงอะ
สีสวยใช่ไหมคะ
ไม่รู้จะตอบไงเลยอ่ะสีสวยแต่ว่าไม่เคยกินตำข้าวโพดใส่ปลาร้าไงแต่ว่ากินได้นะ ชิมแล้วนะ อืมเหมือนไปกินที่ร้านเลยอ่ะ
อยากกินของเราละสิ
แล้วเด็กๆมันก็เก่งนะ ตอนแรกนึกว่าจะออกมาจืดนะเก่งนะตามกินได้
อร่อย
แต่มันมันไม่ได้กลิ่นปลาร้าแต่ว่ามันก็นัวดี
กดดันแล้ว
อร่อยนะเนาะอร่อยนะ ก็สองจานก็ก็อันนี้แบบอร่อยแบบเด็กๆอันนี้แบบว่า up level ขึ้นมาหน่อย เย่มาถึงจานที่สามแล้วจ้าสูตรของคุณยาย ดูซิจะจะกลับเข้าบ้านได้ไหม หวังว่าคุณยายจะให้อภัย ทำไมไม่เผ็ดหรอ
ใส่มะละกอเยอะป่ะลืมกินพริกหรือเปล่าใส่มะละกอเยอะ ลืมตักพริกด้วย
เมื่อกับตอนนี้มันเผ็ดด้วย
กว่าอ๋ออันนี้แบบมะละกอเยอะกว่า
ใช่ จานนี้มันเอาสองจานนี้รวมกัน อืมลองลองชิมดู
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ตำตำเองยังไม่ได้ชิมเลย
ไปค่ะกินไอ้นี่ก่อนเลยนะไข่เค็มก่อนเลยนะ
กินแต่ก้นโคกอ่ะ
ก็อร่อยดี
ก็กินสิบสี่
ก็อร่อยดีนะ
แต่นี้ไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดมันเยอะนะ
เปรี้ยวหวานจริงเปรี้ยวหวานเลยอ่ะ
หวานตำไทย
กินยัง
แล้ว
กินยัง
ทำไมกินช้อนเดียวอ่ะทำไมทำไมนะ
โอ้โหวันนี้ก็อิ่มนะคะแล้วก็แสบท้องกันไปแล้วทุกคนนะคะแล้วก็ challenge กันไปแล้วนะคะผู้ชนะก็ได้บัตรยาโยอิไปกินกันเลยจ้าโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลย รวมถึงพี่ๆทีมงานที่มาช่วยดูแลวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นไงคะเครียดกันเยอะไหม
สนุกค่ะไม่เครียดค่ะสนุกมาก
โอเค
ตื่นเต้นนิดนึง
ไม่น่าจะนิดนะมือ
นี่ก็ตื่นเต้นนะกิน ตื่นเต้นเหมือนกันนะแต่ว่าอร่อยทุกจานจริงๆนะโห มีฝีมือนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนต๊ะต่อนยอนด้วยนะคะก็ฝากน้องๆวง hatobito ไว้ด้วยนะคะมีซิงเกิลใหม่ด้วยนะจ๊ะชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ฮาร์บีค่ะ
มีอะไรจะให้หัวหน้าฝากซิงเกิลได้นะคะ
ได้ค่ะ Center ค่ะ
ก็เพลงซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Heartbeat นะคะ ก็สามารถรับชม เอ็ม วี ของพวกเราได้นะคะที่ YouTube นะคะ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยว่าจะเป็น Spotify หรือ JOOX นะคะ ก็เข้าไปรับฟังกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็ขอฝากนะคะ พวกเรามีโซเชียลมีเดียเนาะ มีทั้ง Facebook ไอ จี Twitter TikTok YouTube นะคะ ก็ search ว่า HatoBito Official นะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทั้ง สิบเอ็ด คนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีเปิด pre-order เสื้อนะคะ เป็นเสื้อยืดซิงเกิลแรกนะคะ ชื่อเพลงว่า Heartbeat นะคะ แล้วก็มี photo set สวยๆนะคะ จากพวกเราอีกทั้ง สิบเอ็ด คนเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปสั่งจองกันเยอะๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไม่มีเสื้อมาให้พี่ติ๊กเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ต้องพีต้อง pre-order
ต้องต้อง โอเคก็อย่าลืมนะคะต๊ะต่อนยอน STYLE by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจากกันไปด้วยดาว TikTok กันเลยดีกว่านะคะ ดาว TikTok บ๊ายบาย
อยากออกไปเจอ ไปหาเธอเปิดใจดวงนี้ให้ดู ให้รู้ว่ามีแค่เธออยู่ ที่ฉันเราไม่เคยหวั่นเธอบินไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ให้รักจากใจ เราไป
ดาว TikTok